15 ปีน้องเซเดลูกชายในวัย 15 ขวบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราวของน้องเซเดลูกของสาววรรณษา ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กพิเศษ แต่ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษคล่องแคล่วเลยละค่ะกับล่าสุดนี้พาไปติดตามสำหรับบทบาทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะคะ ลูกชายที่เกิดกับเป้ไฮล็อกค่ะ ตอนนี้อายุ 15 ปีกันแล้ว เธอให้สัมภาษณ์กับลูกชาย โดยบอกว่าลูกชายเธอเป็นเด็กในกลุ่มพิเศษทำให้ต้องดูแลเป็นพิเศษและใส่ใจมากกว่าคุณแม่คนอื่นค่ะ โดยทางด้านของลูกชายนั้นเป็นออทิสติก กลุ่มที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นะ แต่เธอก็มองว่ายังเป็นสิ่งที่ไม่โอเค ต้องปรับกันในเรื่องของอารมณ์ ซึ่งได้บอกเจ้าตัวเองเนี่ยดูแลลูกๆได้อย่างดีมากเลยแล้วค่ะสำหรับน้องเซเดเองก็อยู่ในความดูแลของเธอ เธอค่อนข้างจะตามใจ แล้วก็ดูแล support ทุกอย่างเป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้เราไม่พลาดค่ะ เก็บภาพล่าสุดของน้องมาฝากกัน ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าความสามารถนั้นต้องยอมรับเลยละค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ